สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะคะเข้าสู่รายการคุยกับหมอโดยมูลนิธิโรคไตแห่งประเทศไทยสมาคมโรคไตแห่งประเทศไทยและ TNN 2 ค่ะรายการคุยกับหมอก็เป็นรายการดีๆเกี่ยวกับสุขภาพนะคะที่เราจะเชิญคุณหมอแล้วก็ผู้เชี่ยวชาญในสาขาต่างๆเกี่ยวกับสุขภาพมานั่งพูดคุยให้ความรู้กันในทุกเรื่องราวของโรคภัยไข้เจ็บต่างๆแล้วก็การดูแลสุขภาพค่ะกับหมอจุ้มจิ้มนะคะทันตแพทย์หญิงกิตติลักษณ์จุลเสถียรรับหน้าที่เป็นผู้ดำเนินรายการค่ะและสำหรับรายการคุยกับหมอในวันนี้นะคะเรียกว่าน่าจะแบบเป็นที่สนใจและกำลังเป็นที่เรียกว่าเหมือนกับเป็นข้อมูลที่หลายๆคนพยายามศึกษาหาข้อมูลแล้วก็เรียกว่าเป็นที่นิยมสุดๆเพราะว่าเทรนด์ในการดูแลสุขภาพแล้วก็เทรนด์ในการมีสุขภาพที่ดีนั้นกำลังมารวมถึงหมอจุ้มจิ้มด้วยนะคะก็พยายามหาข้อมูลตรงนี้มากแต่ไม่ได้อยากมีสุขภาพดีนะคะอยากลดน้ำหนักค่ะใช่แล้วค่ะเรากำลังจะพูดถึงอาหารที่มาควบคุมน้ำหนักและทำให้สุขภาพดีนะคะในกลุ่มที่ดูแลสุขภาพเขาจะบอกว่ากินเพื่อสุขภาพในกลุ่มที่น้ำหนักเยอะหน่อยก็จะบอกฉันจะกินเพื่อลดน้ำหนัก นั่นก็คืออาหารที่เป็นเทรนด์หลากหลายอย่างนะคะนกยกตัวอย่างไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ keto diet นะคะ low carb นู่นนี่นะมีหลากหลายมากเลยเดี๋ยววันนี้เรามาขอข้อมูลความรู้นะคะจากคุณหมอกันดีกว่าค่ะว่าคีโตมันคืออะไร keto diet จริงๆแล้วมันคืออะไรมันร่างกายนำไปใช้อย่างไรและมีผลอะไรกับร่างกายเพราะเอาจริงๆในกระแสในสื่อโซเชียลนี่มันก็มีทั้งสองทางนะคะคุณผู้ชมค่ะมันก็มีทั้งเรื่องของผลข้างเคียงหรือก็ผลดีด้วยเพราะฉะนั้นวันนี้เรามารับข้อมูลที่เป็นความรู้ทางวิชาการจากคุณหมอกันดีกว่านะคะซึ่งวันนี้นะคะเราได้รับเกียรติจากคุณหมอนะคะท่านเป็นอาจารย์วิเศษจากภาควิชาอายุรศาสตร์คณะแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทยค่ะและนอกจากนั้นนะคะท่านยังเป็นประธานชมรมป้องกันและฟื้นฟูหัวใจสมาคมแพทย์โรคหัวใจแห่งประเทศไทยด้วยนะคะขอต้อนรับค่ะท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์นายแพทย์สมเกียรติแสงวัฒนาโรจน์ค่ะสวัสดีค่ะอาจารย์ค่ะ
สวัสดีครับคุณจิมครับ
วันนี้เป็นเรื่องที่จุ้มจิ้มสนใจมากๆเลยค่ะอาจารย์ค่ะ
ยินดีครับอืม
เรียกว่า พยายามหา
อืม
อาหารหรืออะไรต่างๆที่จะทำให้เราลดความอ้วนได้เพราะจริงๆอาจารย์ขาเป็นคนขี้เกียจออกกำลังกายค่ะมันเหมือนเป็นทางเลือกอะค่ะอาจารย์ว่าแบบถ้าเป็นคนขี้เกียจออกกำลังกายแล้วจะทำยังไงดีนะกินอะไรถึงจะผอมจริงๆอาจจะเป็นหลักที่ไม่ค่อยถูกนัก
ใช่ครับ อืม
<laughs> ว่าแบบกินอะไรถึงจะผอมแต่ก็เราก็ควรคือคุยกับคุณหมอทุกท่านนะคะท่านก็บอกว่าต้องออกกำลังกายสิแบบคุณหมอคะออกกำลังกายฟังดูง่ายแต่ยากที่สุดเลยค่ะ
ใช่ครับใช่ครับ
ใช่ไหมคะอาจารย์
ผมก็ไม่ได้ออกกำลังกาย
อ๋อเหรอคะอาจารย์
ครับผมใช้เดินเอา
อ๋อ
กิจกรรมทางกายเดี๋ยวนี้ก็พอฮะ
อื
ฮะถ้าเรากินไม่เกินเดินก็พอ
ม
แค่นั้นเองครับ
ผมชอบจังเลยค่ะกินไม่เกินเดี๋ยวทีนี้ปัญหาคือว่าพอเริ่มน้ำหนักเยอะมันก็มีปัญหาเจ็บเข่าอาจารย์
<laughs> ครับ ใช่ครับ
เลยไม่สามารถออกกำลังกายได้นอกจากเดินแล้วค่ะ
เดินแล้วดีแล้วครับ
ใช่ค่ะ
อ่า
วิ่งหน่อยปุ๊บเจ็บแล้วค่ะทำอะไรไม่ได้เลยนะคะเนี่ยมันก็เลยเป็นปัญหาส่งผลกันมาแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเรื่องของ
อืม
กลุ่มอาหารหรือประเภทอาหารชนิดอาหารที่ ทำให้ลดน้ำหนักทำให้สุขภาพดีที่กำลังเป็นเทรนด์เป็นแฟชั่นในปัจจุบันนี้มันมีหลากหลายมากนะคะอาจารย์
อืม ครับ ใช่ครับ
แต่ที่ยอดนิยมสุดตอนนี้น่าจะเป็น keto diet ค่ะอาจารย์ซึ่งวันนี้อาจารย์เตรียมมาจะมาให้ความรู้กับเราด้วยใช่ไหมคะอาจารย์
ใช่ ใช่ครับเรามาคุยกันว่า ketogenic diet นะฮะหรือฝรั่งที่เขาแปลเป็นไทยก็จะเป็นอาหารคีโต
ค่ะ
นะหรืออาหารที่ทำก่อให้เกิด
ค่ะ
ketone body หรือ ketosis นะภาวะที่เกิด
ค่ะ ค่ะ
ความเป็นกรดในร่างกายจากสารคีโตน
ค่ะโอ้โหฟังดูเริ่มยากแล้ว
นะครับ ตรงนี้ นะครับถ้าเราดูสไลด์แผ่นที่1นะครับเราก็จะเห็นว่าอาหารปกติอาหารที่เราทานทั่วไปเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
มันมีคาร์โบไฮเดรตข้าวแป้งน้ำตาลเนี่ย
ค่ะ
ประมาณสักครึ่งหนึ่ง นะครับ
อ
แล้วก็มีพวกโปรตีนก็
ืม
20% อย่างเก่งเนี่ยแล้วไขมันก็
ค่ะ
10-20% เองเราไม่ได้กินไขมันเยอะในคนไทย
ไปถึงตามหลัก
ปกทั่วไป
ที่อาหารห้าหมู่ที่สมัยเด็กๆที่เราเรียนหนังสือมาก็จะต้องมีข้าว
ใช่ใช่ใช่ มันก็จะเป็นอย่างนี้เป็นข้าวแป้งน้ำตาล
แป้งน้ำตาล
ส่วนหนึ่งเป็นคาร์โบไฮเดรต
คาร์โบแต่ไขมันจะไม่เยอะ
จะไม่เยอะ
ใช่ไหมคะอาจารย์
ฮะ แต่ตอนนี้ก็มีคนพบว่าถ้าเรากินไขมันเพิ่มขึ้น ปรากฏว่าน้ำหนักกลับลดลง
อ้าวฟังดู
ก็เลยเป็นที่มาของอาหารคีโต นะฮะ
ค่ะ
ก็คือกินไขมันเพิ่มขึ้นเลยเป็น 70-80%
อ่า
นะในภาพก็ที่โซนเหลืองๆนะครับคือช่วงที่ เปอร์เซ็นต์ที่กินไขมัน
โห
นะฮะ แล้วก็ลองมาก็เป็นโปรตีน
จริงๆจริงๆสมัยก่อนควรจะเป็นไอ้สีเหลืองมันจะต้องเป็น
สีเหลืองจะเป็นคาร์โบไฮเดรตที่ผ่านมา
คาร์โบ ไฮเดรตที่ผ่านมาก็คือข้าวนะคะข้าวแป้งของเรานั่นเองแต่เขาที่ขอให้เปลี่ยนเป็น
ครับ ครับ ข้าวแป้งน้ำตาล เปลี่ยนไปเลย
เขาให้เปลี่ยนเป็นไขมัน
ไขมันฮะ
โอ้
คาร์โบไฮเดรตก็เหลือ 5-10% เท่านั้นเอง นะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยมันทำให้ร่างกายมันเป็นการหลอกตัวเองอย่างหนึ่ง
ค่ะ
ที่หลอกให้รู้ว่าเราขาดพวกคาร์โบไฮเดรตขาดพวกข้าวแป้งน้ำตาล
ค่ะ อ๋อ
นะครับร่างกายโดยเฉพาะสมองนะซึ่งต้องใช้กลูโคสนะในการที่จะทำงาน
ค่ะ ค่ะ
มันขาดกลูโคสเนื่องจากเรากินข้าวแป้งน้ำตาลน้อย
ค่ะ
ก็เลยต้องเอาไขมันมาเผาผลาญใช้แทน
อ๋อ
เผาผลาญที่ถูกเอาไปใช้ก็จะถูกเปลี่ยนเป็นสารที่เราเรียกว่า ketone body นะครับก็จะเกิดภาวะที่เราเรียกว่า
ค่ะ
ketosis
ค่ะ
นะถ้ามากเกินไปก็จะเกิดความเป็นกรดเรียกว่า ketoacidosis
อา ค่ะ
นะครับซึ่งตรงนี้ก็มีทั้งประโยชน์แล้วก็มีทั้งผลข้างเคียงที่จะตามมาได้ตรงนี้ครับ
แต่ก็คือเป็นคำว่าทำไมถึงใช้คำว่า Keto Diet ก็คือเป็นเพราะว่ามันพอมันเผาผลาญไขมันแล้วมันเกิดคำว่าคีโตไอสารคีโตนี้ในร่างกาย
คีโตครับ ใช่ คีโตร่างกายเพิ่มขึ้น
ซึ่งคุณผู้ชมอาจจะไม่รู้ว่าอะไรบ้างแต่ให้รู้ว่ามันเกิดสารคีโตอันนี้ขึ้นในร่างกายนั่นเองจากการเผาผลาญไขมัน
ใช่ครับ ไขมัน
ซึ่งปกติก็คือจะมีบ้างแต่ด้วยความที่เรามนุษย์เรากินไขมันน้อยก็จะมีไม่เยอะใช่ไหมคะอาจารย์
ใช่ ใช่มันจะมีมากขึ้นถ้าเราอดอาหาร
อ๋อเธอมีมากขึ้นถ้าเราอดอาหาร
เพราะฉะนั้นไม่จำเป็นต้องไปกินอาหารคีโตนเราก็สร้างคีโตได้ถ้าเราอดอาหารเกิน
อ๋อเป็นอีก
12-14 ชั่วโมงขึ้นไป
อ้าว
ร่างกายก็สร้างได้เอง
อีก
<laughs> อีกวิธีหนึ่ง
วิธีหนึ่งอาจารย์ค่ะ
ครับ
IF นี่ต้องถามอาจารย์อีกเหมือนกันกำลังฮิตกำลังพยายามทำอยู่เหมือนกันค่ะอาจารย์เพราะว่าเหมือนจะง่ายสุด
ใช่ใช่ใช่ <laughs> ครับ ใช่
เพราะว่ามัน
ครับ
ถ้าเราไม่ได้เตรียมอาหารเองทำอาหารเองมันจะยากรู้สึกว่า
อืมอืม
IF มันง่ายสุดเดี๋ยวค่อยถามอาจารย์ต่อเราคุยกันคีโตก่อนนะคะอาจารย์โหวันนี้มีแต่เรื่องน่าสนใจทั้งนั้นเลยค่ะอาจารย์
ครับ ครับ
คีโตก่อนก็คือเป็นเพราะว่ามันเผาผลาญไขมันมันเลยมีคีโตไอตัวเนี้ยในร่างกายเราเลยเรียกชื่อเขาว่า
อืม ครับ
keto diet
คีโตไดเอทครับ
มัน ถูกเจอมานานหรือยังคะอาจารย์
โอ้เป็นเกือบ100 ปีแล้วมั้งครับ
อ้าวเหรอคะอาจารย์ทำไมเขาเพิ่งมาฮิตกันไม่นานนี้เองนะคะอาจารย์
ครับ คือเดิมเขาใช้รักษาเด็กที่ชัก
อ๋อ
เป็นลมชักนะครับ แล้วก็รักษาด้วยยาไม่หายนะครับก็มีคนคิดว่าลองเปลี่ยนอาหารดูซิเอาไขมันไปกินมากขึ้นปรากฏว่าชักน้อยลง
ค่ะ
แล้วสมัยนี้ก็เอามาใช้อยู่ด้วยตรงเนี้ย
อ๋อ ก็ยังใช้อยู่
แล้วต่อมาก็จะเจอว่าคนที่กินถ้ากินไปสัก2-3 เดือนน้ำหนักมันลงด้วย ก็เลยเป็นที่มาว่าเขาเลยไปศึกษาค้นคว้าต่อว่ากินอาหารไขมันเยอะแทนที่เรา
อ๋อ
เดิมเราเข้าใจว่ากินไขมันเยอะน่าจะอ้วนแต่ปรากฏว่าตรงข้าม
ค่ะ ใช่ค่ะ นี่เป็นคนงดไม่กินของทอดเลยค่ะอาจารย์ตั้งแต่แบบพยายามคุมอาหารไม่กินของทอดของมันมาโดยตลอดเลยค่ะ
นะครับ <laughs> ครับ อืม ครับ ตรงนี้เป็นอันหนึ่งซึ่งทำให้คนเอามาใช้เพื่อที่จะลดน้ำหนัก
ค่ะ
นะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าสารอันที่หนึ่งคือสารคีโตนที่มันสร้างขึ้นมาในร่างกายจากการเผาผลาญไขมันเนี่ยนะครับมันเป็นตัวที่ไปกดไม่ให้เราอยากอาหาร
อ๋อ อ๋อมีอีกเอฟเฟกต์หนึ่งด้วย
ยกตัวอย่างครับ เพราะนั้นอย่างเช่นว่าเรากินของมันๆเนี่ยเราจะรู้สึกเลี่ยน
ว้าว จริงค่ะอาจารย์
และกินไม่ได้มากใช่ไหมครับ
จริงค่ะจริงค่ะ
ฮะ มันกินไม่ได้เยอะหรอกครับนะเพราะตรงนั้นเป็นอันที่มันไปยับยั้งการอยากอาหารของเรา
ใช่ค่ะ ค่ะ
แต่เดียวกันฮอร์โมนที่เกี่ยวกับการที่ทำให้เราอยากอาหารมันก็ลดลง
อ๋อ
นะครับอันที่สองก็คือมาเผาผลาญไขมัน มันไม่มีคาร์โบไฮเดรตไม่มีแป้งไม่มีน้ำตาลจะใช้
ค่ะ ค่ะ
มันก็เลยต้องเอาไขมันมาเผาผลาญไขมันก็จะถูกใช้ไป
อ๋อ ค่ะอาจารย์
ซึ่งน้ำหนักเราส่วนหนึ่งเป็นน้ำหนักไขมันนะครับที่เราเกินอยู่ใช่ไหมครับอันที่3ก็คือโปรตีนถูกเอามาใช้แทนคาร์โบไฮเดรตด้วย
ค่ะ
เพราะฉะนั้นการเผาผลาญโปรตีนเนี่ยใช้พลังงานเยอะ
อ๋อ
เพราะฉะนั้นมันร่างกายเราอยู่เฉยๆมันก็ใช้พลังงานเพิ่มขึ้น
อ๋อ
จากการที่เราเอาโปรตีนมาเปลี่ยนเป็นกลูโคสอย่างนี้เป็นต้นและประสิทธิภาพในการเผาผลาญนี้มันจะดีขึ้นเพราะเราเผาผลาญพลังงานได้ดีขึ้น
ค่ะ อ๋อ
เพราะนั้นนี่เป็นเหตุผลว่าทำไมมันถึงลดน้ำหนัก
อื
ได้
มซึ่งก็คือไม่ใช่ว่าเพิ่งมาฮิตแต่จริงก็คือถูกทำในทางการแพทย์ถูกแนะนำให้ใช้ในการรักษาโรคมาแล้วพูดง่ายๆก็คือดูฟังดูแล้วก็เหมือนอยู่ภายใต้การดูแลของแพทย์ใช่ไหมคะอาจารย์มันถูกคิดและถูกสร้างโดยวิทยาศาสตร์การแพทย์อื
ครับ ใช่มันเป็นนานแล้ว ใช่ ใช่ ใช่ใช่อยู่การดูแลของแพทย์ ใช่ครับ
ม
ที่มาก็จะเป็นอย่างนี้
ค่ะอาจารย์
นะฮะ แล้วต่อมาคนน้ำหนักขึ้นมากขึ้นก็เลยคิดจะเอาอันนี้มาใช้แทน
ใช่ใช่ใช่
นะครับ
เราเนี่ยเรากิน junk food มาก <chuckles> ฟาสต์ฟูดกันมาก <chuckles>
อ่า ใช่ครับเพราะนั้นแต่ก่อนแล้วก็เราใช้ไม่หมดด้วย
อาอ๋อใช่เทคโนโลยีมันมาช่วยค่ะ
ใช่ไหมครับ เราก็เลยใช้ไขมันเพื่อที่จะเร่งการเผาผลาญ
อ๋อ
ของร่างกายเราให้มันใช้พลังงานเพิ่มขึ้นนะพูดง่ายๆนะอันนั้นก็เป็นเหตุผล
ค่ะค่ะ อื
นะครับก็อันนี้ก็จะเป็นข้อดี
ม
ในเดียวกันต่อมาก็จะมีคนเอาไปใช้ในแง่ของลดน้ำตาลในเลือดด้วย
ค่ะ อ๋อ
ใช่ไหมครับเพราะเราลดกินแป้งข้าวน้ำตาลแน่นอนนะน้ำตาลในเลือดเราต่ำลง
ค่ะ อ๋อ
ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นคนที่เป็นเบาหวานเนี่ยนะ
ดีใช่ไหมคะ
มันก็จะช่วยลดน้ำตาล
อ๋อ
แต่ปัญหาตามมาก็คือถ้าเรากินยาลดน้ำตาลด้วย
อ๋อน้ำตาลจะตกอ๋อน้ำตาลจะตกน้ำตาลจะตก
คู่กันไปเนี่ย น้ำตาลต่ำ <laughs> น้ำตาลต่ำมันอาจจะ มีผลข้างเคียงมากกว่าน้ำตาลสูงด้วยซ้ำเช่นบางคนต่ำมากต่ำกว่า60
อ๋อ
50ลงมาเนี่ย
ค่ะ
บางคนหมดสติเป็นลมนะเสียชีวิตได้
อ๋อ อ๋อ
เพราะนั้นนั่นเป็นอันหนึ่งซึ่งต้องข้อควรระวัง
ค่ะอ๋อ
ในการที่จะใช้ตรงนี้
เคยได้ยินข่าวที่เป็นด้านอีกด้านหนึ่งของเอฟเฟกต์ของกลุ่มเหมือนกับพวกไปเข้าอยู่ในกลุ่มอยู่ค่ะอาจารย์แบบว่ากลุ่มของอาหาร
ครับ ครับ อืมอืมดีครับ
<chuckles> ที่ว่าแบบว่าเราก็ต้องไปส่องว่าเอ๊ะเขากินยังไงอะไรหาข้อมูลอย่างเงี้ยค่ะก็เลยเห็นว่าเหมือนมีเคสที่คุณแม่ทานแล้วก็
ครับ อืมอืม อืม
ต้องไปส่งโรงพยาบาลแบบลูกเขาเลยบอกเฮ้ยอันนี้ไม่โอเคคุณแม่ไปกินอะไรคือคุณลูกไม่ทราบคุณแม่มาเข้ากรุ๊ปมาหาข้อมูลแล้วก็ไปกินแล้วก็
ใช่ ครับ อืมอืมอืม ครับ
โดยที่ตัวเองเป็นเบาหวานแล้วก็กินยาอยู่ก็คือส่งโรงพยาบาลด่วนแบบฉุกเฉินเลยค่ะ
อ่าใช่ อันนั้นก็จะเป็นอันที่ต้องอยู่ในความดูแลของแพทย์นักโภชนาการนักกำหนดอาหาร
อ๋อ
นะครับอีกกลุ่มหนึ่งก็คือที่ฉีดอินซูลิน
ค่ะ อา
นะครับเราทราบอยู่แล้วว่าอินซูลินเนี่ย
เบาหวานเหมือนกัน
นะมันทำให้น้ำตาลต่ำ
ค่ะ
นะเพราะต้องใช้ให้ถูกใช้ให้เหมาะ
อืมอืม
พูดง่ายๆ โดยเฉพาะถ้าคนที่เป็นเบาหวานประเภทหนึ่ง
ค่ะ
นะเด็กๆอายุไม่มากเนี่ยครับที่ต้องฉีดอินซูลินเป็นประจำ ปกติธรรมดาถ้าไม่ได้ฉีดอินซูลินอินซูลินไม่พอเนี่ยมันเกิดภาวะคีโตนอยู่แล้ว ketoacidosis เป็นผลข้างเคียง
อืม
ของเบาหวานประเภทหนึ่งอยู่แล้ว
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นคนไข้ที่เป็นเบาหวานประเภทหนึ่งที่ต้องฉีดอินซูลินเนี่ยถ้าไปกินคีโตนก็ไปอีกคีโตนก็ยิ่งเยอะ
อืม
เพิ่มขึ้นเพราะฉะนั้นนั่นเป็นอันที่จะต้องดูแลโดยแพทย์ถ้าเกิดจะใช้
อืม เบาหวานก็ไม่ได้มีแบบเดียว
นะอันนี้เป็นอัน ใช่
คำว่าเบาหวานคนจะรู้สึกว่า ต้องน้ำตาลเกินอะไรอย่างเงี้ยแต่จริงๆมันก็มีเรื่องของไอ้ฮอร์โมนตัวนี้ขาดเหมือนกันแล้วยิ่งไปทำก็จะยิ่งทำให้
อืม ใช่ ต่ำลงไปอีก
เลวร้ายเรียกว่าเหมือนกับสภาวะของโรคก็จะยิ่งเลวร้ายไปอีกโอ้อันนี้ละเอียดอ่อนนะคะเราก็ไม่รู้ว่าเบาหวานเราบอกคนที่เบาหวานอุ๊ยเบาหวานกินได้เอาจริงๆเขาจะเชียร์ค่ะ
อ่า อืม ครับ ใช่
เบาหวานกินได้เขาจะบอกเลยว่ากินดีคนมันเบาหวานมากินเลยแต่ว่าเอาเบาหวานมันมีตั้งหลายเบาหวานเขารู้ไหมอย่างเงี้ยโอ้
ใช่ ต้องระวังฮะ ใช่ใช่ ครับ
น่ากลัวเหมือนกันค่ะอาจารย์
นอกจากนี้ก็สารคีโตนที่ออกมาเนี่ย มันอย่างที่บอกอะมันทำให้เราคลื่นไส้บางทีก็กินไม่ได้มาก
ค่ะ อ๋อ
บางคนก็เวียนหัวมีภาวะที่เราเรียกว่า keto flu หมายว่าเหมือนเป็นหวัดอะมีไข้ต่ำๆปวดเมื่อยอ่อนเพลียอะไรเงี้ย
ค่ะ ค่ะ โอ
หลัง้จากที่ทานอาหารคีโตไปสักระยะแรกๆ
ค่ะค่ะ
เพราะนั้นจะทานไม่ได้เยอะหรอก มันก็จะทานน้อยลงเองโดย
อา
พื้นฐานของอาหารที่ทานอย่างนี้
ค่ะ
นะครับ อีกส่วนหนึ่งที่มีปัญหาตามมาก็คือความเป็นกรด นะถ้าเราทานแต่ไขมันเยอะๆนะครับ
อืม ค่ะ
คาร์โบข้าวแป้งน้ำตาลไม่ได้ทานเลย
ค่ะ
ร่างกายจะเป็นกรดมากขึ้น การที่ร่างกายเป็นกรดเนี่ย
อืม
นะที่เรากังวลอันหนึ่งก็คือมันจะดึงแคลเซียมออกจากกระดูก
อ๋อ
ตรงนี้เพราะฉะนั้นแคลเซียมจะถูกดึงออกมาโอกาสกระดูกบางก็จะมีระยะยาว
ค่ะ
นะครับในเดียวกันเนี่ยคนกินอาหารคีโตก็จะ ปัสสาวะเยอะหิวน้ำบ่อยอย่างเงี้ยเป็นต้น
อืมอืม
นะครับเพื่อที่จะขับสารนี้ออกเพราะถ้ามันเกินไปมันเป็นกรด ร่างกายต้องขับออกพร้อมกับแคลเซียม
อืม
มันก็จะเกิดปัญหาว่าตกตะกอนเป็นนิ่วในไต
อืม
ที่เป็นผลระยะยาวที่เขากังวลตามมา
ค่ะ อ๋อ
นะครับของอาหารคีโตนนะครับ
อืม
อีกส่วนหนึ่งก็คือ แน่นอนครับเรากินแต่ไขมันเพิ่มขึ้น
ค่ะ
4-5 เท่าอย่างเงี้ยเป็นต้น
ค่ะ
ไขมันในเลือดต้องสูงแน่ๆ
อา
ถูกไหมครับ ฮะ
เหรอคะอาจารย์
แล้ว ใช่ใช่
คือเขาเหมือนบอกว่ามันเขาบอกว่าไม่ขึ้นเขาก็จะมีค่า lab มาในกรุ๊ปอะมา confirm อะไรเงี้ยแต่ว่าได้คุยกับอาจารย์นี่ดีเหมือนกันค่ะเพราะว่าอาจารย์ก็ดูแลเรื่องนี้โดยตรง
ครับ
<laughs> ก็คือมันก็ขึ้นเพราะกินอาหารไขมันสูงใช่ไหมคะ
ใช่ครับขึ้นฮะโดยเฉพาะตัว
อ๋อ
LDL คอเลสเตอรอล
อืม
ยิ่งถึงหมอหัวใจไม่ค่อยชอบอ่ะ
ค่ะอาจารย์
เพราะตัวนี้เป็นตัวเกี่ยวข้องกับโรคหัวใจและหลอดเลือดอัมพฤกษ์อัมพาตเนี่ยื
ค่ะอ ม
เกี่ยวข้องเลย เพราะนั้นมีการศึกษาตั้งหลายอันนะที่บอกว่า LDL จะสูงขึ้น หลังจากที่เรากินคีโตเพราะเรากินไขมันเพิ่มขึ้นก็แน่นอนโดยเฉพาะถ้าเป็นไขมันจากสัตว์
อืม อืม ค่ะ
นะน้ำมันสัตว์หรือผลิตภัณฑ์จากสัตว์เนี่ยพวกนี้ก็จะขึ้นเยอะ
ค่ะ
นะครับแล้วตรงนั้นอ่ะเราก็กังวลอยู่ว่าระยะยาวข้อมูลมันยังไม่มี
ค่ะ
อย่างมากที่สุดก็ไปถึงปีหนึ่งที่มีการศึกษา
ค่ะ
ซึ่งส่วนใหญ่ก็จะเป็นการศึกษาลดน้ำหนักลดน้ำตาลในเลือดก็ระยะสั้น3เดือนไม่เกินปีแต่ถ้าเกิน5ปี10ปีเป็นยังไงไม่รู้
อืม ตอนนี้ยังไม่ได้มีงานที่เกิน5ปี10ปีค่ะ
ฮะ ก็จะมีการศึกษาที่เพิ่งรายงาน
ค่ะอาจารย์
ครับ ในที่ประชุมโรคหัวใจที่อเมริกา
ค่ะ
เมื่อกลางเดือนที่แล้วเอง
ค่ะ
นะครับเขาติดตามคนไข้ที่มีประวัติว่ากินอาหารคล้ายๆคีโต
ค่ะ
นะครับ300กว่าคนเป็นคนอังกฤษนะครับเมื่อ10ปีก่อน
ค่ะ
นะครับแล้วเมื่อเทียบกับอีก1,000กว่าคน นะครับว่าที่ไม่ได้กินคีโตเนี่ย นะแล้วก็ดูแต่ละคนก็อาจจะกินกลับไปกลับมาก็ได้เราไม่ทราบรายละเอียดตรงนี้แต่พอตามมาที่10ปีเนี่ยคนที่กินคีโต
ค่ะ
น้ำตาลในเลือดสูงขึ้นไขมันในเลือดสูงขึ้น
อื ม
และที่สำคัญก็คือโรคหัวใจหลอดเลือดเพิ่มขึ้นเกือบ2 เท่า
อื ม
เพราะนั้นนี่เป็นสัญญาณแล้วที่จะต้องระวังโดยเฉพาะการกินระยะยาว
ค่ะ
เกินปีหนึ่งขึ้นไปต้องระวังนะ
อืม
เราต้องคอยเช็คดูมีปัญหาเรื่องนิ่วในไตไหมมีปัญหาเรื่องหลอดเลือดหัวใจไหม
อืม ค่ะ
ที่มันจะเกิดตรงนี้ตามมาได้เพราะเราไม่มีข้อมูลระยะยาว
ค่ะ
ว่าระยะยาวเนี่ยจริงๆเรากินกับไม่กินมันต่างกันไหม
อืม ค่ะอาจารย์อืม
นะครับ
อย่างนี้ถามย้อนไปที่เวลาหมอใช้ในการรักษาอย่างเงี้ยค่ะอาจารย์เขาใช้ระยะยาวไหมคะหรือว่าใช้เป็นแบบช่วงๆเหมือนน้องๆที่ลมชักหรือว่าแม้กระทั่งผู้ป่วย
ครับ ครับ เดี๋ยวขอสไลด์แผ่นที่2ครับ
อ่ะได้ค่ะอาจารย์ค่ะ
ฮะตรงนี้ก็จะเป็นตัวอย่างให้เห็นนะครับว่า ถ้าเราจะกินเพื่อลดน้ำหนักนะครับมันก็จะแบ่งเป็นเฟสแต่ละช่วงเฟส 1 2 3 อาทิตย์ฮะ
อ๋อ ค่ะอาจารย์
แล้วแต่ละเฟสก็จะมีอาหารที่ค่อยๆปรับ ลดลงลดพลังงานด้วย
อืมอืมไม่ใช่อยู่ดีๆอ๋อมันจะมี
ไม่ใช่อยู่ๆไปกินนะครับ
อ๋อค่ะจะอธิบายเลยค่ะอาจารย์
ครับ
ช่วงแรกยังไงนะคะ
ครับช่วงแรกก็คือเนื่องจากกินไม่ได้เยอะเขาก็ต้องกินหลายมื้อหน่อยกิน
ค่ะ
4-5 มื้อต่อวันเงี้ยซึ่งเป็นอาหารเป็นโปรตีนและเป็นไขมันซะส่วนใหญ่
กิน 4-5 มื้อต่อวันค่ะ
นะครับ
โปรตีนกับไขมัน
ตรงนี้น้ำหนักก็จะลดเร็ว นะครับ 2-3 เดือนเฟสที่2ก็จะเพิ่มพวกอาหารโปรตีนมา
เขาก็คือไม่ กินแป้งข้าวน้ำตาลเลยใช่ไหมคะอาจารย์
แป้งข้าวน้ำตาล เขา ลดไปเยอะเป็นแป้งหรือคาร์โบไฮเดรตที่มาจากพวกผักพวกผลไม้เป็นหลัก
ค่ะ
นะตรงนั้น
อ๋อ พวกมันอะไรอย่างงี้ได้แต่ว่าไม่กินเป็นแบบข้าวแบบเราทาน
พวก ครับ หรือขนมปังอะไรพวกนี้เนี่ยเขาไม
ไม่ทาน่
ได้ทาน
อื ม
แล้วเสร็จแล้วก็เสริมเป็นพวกโปรตีนเข้าไป
ค่ะ
นะภายในถ้าเป็นเฟสอย่างเงี้ย 2-3 เฟสแรกนี่นะครับ 2-3 อาทิตย์ประมาณเดือนหนึ่งฮะลดประมาณโดยเฉลี่ย
ค่ะ
7.8 กิโลเยอะนะ
7.8กิโลโอ
7 กิโลกว่า
้
นะครับซึ่งตรงนี้เป็นอันที่หลังจากนั้นเนี่ยเขาแนะนำว่าให้กินกลับไปเหมือนเดิมคือค่อยๆเพิ่มคาร์โบไฮเดรตขึ้นไปไม่ใช่กินไปตลอดนะฮะ
อ๋อ อ๋อ
เพราะนั้นผมถึงเรียกคีโตอาหาร ketogenic เนี่ยว่าเป็นอาหารเฉพาะกิจ
อื
นะกินสั้นๆได้ไม่เป็นไรถ้าจะลดน้ำหนักเร็วอย่างเงี้ยแล้วหลังจากนั้นก็อาจจะต้องค่อยๆปรับมากลับมากินเหมือนเดิม
ม ค่ะ ค่ะ
หรือที่เราจะคุยกันต่อก็คือกินเป็นอาหารไทยโบราณอาหารเมดิเตอร์เรเนียนอย่างอื่น
อ๋อ หรืออย่างอื่นอ๋อ
ซึ่งมันก็ช่วยลดน้ำหนักเหมือนกันแต่ไม่ใช้เวลานานกว่า
ค่ะ อ๋อ ค่ะแต่อาจารย์สนใจตรงนี้ค่ะคือ8-12 วีกก็คือที่อาจารย์บอกว่าค่อยๆค่อยๆทานใช่ไหมคะแต่ช่วงนี้จะเป็นช่วงเฟสที่
ใช่ ใช่
จะมีการน้ำหนักลดกันเกิดขึ้น
ลดเร็วเห็นไหมฮะกราฟมันลงเร็วมาก
ที่สีแดงๆเนี่ยใช่ไหมคะอาจารย์
ฮะสีเส้นสีแดงนะครับ นะ
อยู่ดีๆก็คือเราลดเลยได้ใช่ไหมคะอย่างเช่นวันนี้อยากกินพรุ่งนี้ก็คือเราก็แค่ไม่กินอาหาร
อันนี้เป็นนักกำหนดอาหารกำหนดฮะอันนี้เป็นของ
อ๋อ
คำแนะนำของยุโรปนะครับ
ค่ะอาจารย์
ว่าเราจะดูแลคนอ้วน ได้ยังไงโดยใช้
อ๋อ
อาหารคีโตซึ่งมีแคลอรี่ต่ำ
ค่ะ อืม
แคลอรี่เท่ากับกินข้าวผัดประมาณจานครึ่งเองวันหนึ่ง
ทั้งวันนะคะ
ทั้งวัน <laughs> กินพลังงานเท่ากับจานครึ่งเอง
<laughs> นี่ตาโตใส่อาจารย์ทั้งวันนะคะอาจารย์โออาจารย์ขอบคุณมากค่ะทีมงานขยายใหญ่มากเลยเพราะสนใจมากเพราะอันนี้สำคัญมากเหมือนกันนะคะ
ใช่ทั้งวันนะ ฮะ
ก็คือเป็นสิ่งที่ ถูกต้องตามหลัก
ใช่ตามหลักโภชนาการนักกำหนดอาหารครับ
โภชนาการแล้วก็คือทำให้เห็นว่ากินเนี่ยช่วงที่ลดน้ำหนักเนี่ยกินอยู่ไม่ควรจะเกิน
มันลด
12 วีคใช่ไหมคะตามภาพ 8-12 วีคที่จะกินแบบนี้ได้
ใช่ประมาณนั้นนะครับ 8-12 สัปดาห์ ใช่ครับ
แล้วหลังจากนั้นก็ต้องค่อยๆเพิ่ม
ใช่
แป้งใช่ไหมคะ
ก็เพิ่มฮะค่อยๆเพิ่มแป้งเข้าไปเป็นพวกถั่ว
เฟส 4
พวกอะไรผักผลไม้อะไรใส่เข้าไปแล้วต่อมาก็เป็นพวกสุดท้ายก็จะเป็นเพิ่มเป็นข้าวเพิ่มเป็นอะไรเข้าไป
อ๋อ ค่ะ อ๋อผักเขาก็ไม่ให้กินเลยนะอาจารย์เห็นแต่เป็นเนื้อสัตว์เป็นหมดเลยที่เห็นรูปอยู่ข้างล่างนะคะคุณผู้ชมค่ะจะเห็นตัวอย่างรูปที่เป็นอาหารที่เขาจะให้รับประทานนะคะ
ไม่ถึงผม ช่วงแรกใช่ ใช่ อ่า
พอเข้าเฟสสีเขียวก็คือเริ่มค่อยให้ทานนมหน่อยมะเขือเทศแอปเปิลใช่ไหมคะแอปเปิลหรือธัญพืชต่างๆ
ใช่ อ่า อ่า
ซึ่งจริงๆเราจะเรียนรู้ธัญพืชน่าจะดีต่อสุขภาพแต่ว่าคือเขาห้ามไม่ให้กินในช่วงแรก
ใช่ ใช่
เพื่อลดน้ำหนักเลยใช่ไหมคะอาจารย์แล้วค่อยๆลงมา
เราจะเห็นนะฮะว่ามีบอกว่าต้องมีให้วิตามิน ฮะกับเกลือแร่เสริมเข้าไปนะครับ
อ๋อเฟส 3 ใช่ค่ะ
เพราะการกินอาหารคีโตนจะขาดวิตามินเกลือแร่
อ๋อ
และสำคัญอีกอันก็คือขาดใยอาหาร พวกนี้มันเป็นอาหารที่มัน
อื ม
ไม่ถูกกับธรรมชาติเราอ่ะพูดง่ายๆนะเฉพาะกิจแต่มันลดน้ำหนักเร็วลดน้ำหนักได้เยอะลดน้ำหนักได้เร็ว
ขาดอะ คือเหมือน โอ้โฮเหมือนไปบีบคั้นร่างกายเหมือนกันนะคะอาจารย์แต่ถ้าเราอยากผอมเราต้องเสี่ยงอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะเราก็สู้มันงี้ใช่ไหมคะ
ใช่ ก็ต้อง นี่ ก็ช่วงสั้นๆฮะ
อ๋อโอเค
เช่นจะไป บวชจะไปแต่งงานหรือไปงานอะไรอย่างเงี้ย
อาก็ถือว่าได้อ้อมีงานพิเศษ
อ๋อระยะสั้น ครับ
แต่ว่าจริงๆวันนี้อาจารย์มาให้ข้อมูลเนี่ยก็คือสามารถทำได้ตามเนี้ยตามหลักนี้แต่ว่าขอให้ระยะสั้น
ใช่
8-12 วีกเท่านั้น
แล้วถ้าเป็นไม่ได้ก็อยู่ในความดูแลของนักกำหนดอาหารนักโภชนาการหรือคุณหมอคุณหมอควรจะต้องทราบโดยเฉพาะต้องกินยาลดน้ำตาลอยู่ด้วยเนี่ยที่เราจะกังวลระยะยาว
จะดีที่สุด ใช่ไหมคะอาจารย์ ถ้ามีคนมีโรคประจำตัว
ฮะ
ใช่ในเฟส3ที่เริ่มถึงเฟส3ก็คือต้องมีวิตามินเสริมแล้ว <chuckles> นะคะอาจารย์
โรคประจำตัว ใช่แล้ว ฮะมันจะขาดตรงนี้
อ๋อค่ะ
ฮะเพราะฉะนั้นนี่ก็จะรู้ว่าข้อดีข้อเสียมันก็มีอยู่
อา ค่ะ
ครับใช้ให้มันถูกด้วยครับ
ทานได้แต่ก็ต้องอันนี้นะคะอันตรายของเจ้า
ครับ
Keto Diet ค่ะ Ketogenesis Diet เนี่ยมีอะไรอีกไหมคะอาจารย์
ครับ มันก็มีเรื่องถ้าเป็นเด็ก
ค่ะ
การเจริญเติบโตจะช้าลงอ่ะ
อ๋ออย่าเพิ่งให้เด็กอย่าเพิ่งเด็กทานอ๋อค่ะ
ฮะ หรือคนตั้งครรภ์ให้นมลูกอะไรเงี้ย
อ๋อ
อาหารมันไม่ครบอ่ะ
ค่ะอาจารย์
เพราะนั้นถ้า ลูกจะมีอาหารพูดง่ายๆลูกขาดอาหารนะ
ค่ะ
ฮะแต่แม่อาจจะคิดว่าผอมซึ่งไม่แนะนำในคนที่ตั้งครรภ์หรือให้นมบุตรเนี่ยซึ่งช่วงนี้เป็นช่วงที่ต้องให้อาหารครบถ้วน
ค่ะ อืม ค่ะ
พอเพียงครับ
เพราะฉะนั้นก็จะต้องระวังในเรื่องของการขาดสารอาหารนั่นเองอย่างที่มีเฟส3ที่ต้องมีการให้สารอาหารที่เพิ่มขึ้นเพราะฉะนั้นต้องระมัดระวัง
ใช่ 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 ฮะ
แต่ว่าได้เข้าไปอยู่ในกลุ่มเขาจะค่อนข้างลงเร็วมากเลยนะคะอาจารย์ลงเร็วกว่าการลดน้ำหนักอื่นแบบจนแบบเห็นผลทำให้คนรู้สึกว่าว้าวค่ะอาจารย์
ใช่ครับลงเร็วครับ ใช่ใช่ อ่ะใช่
น่าสนใจมากตัวเองก็สนใจอยู่ช่วงนึงแต่ว่าเห็นมี side effect หลายอย่างแล้วก็กังวลเรื่องของร่างกายนะคะอาจารย์ว่าเฮ้ยร่างกายมันโอเคไหมนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าบางคนเหมือนมีผื่นอะไรเงี้ยเขาจะบอกมีผื่นแพ้ต้องกินยาแก้แพ้อะไรขึ้นมาก็รู้สึกเอ๊ะร่างกายมันยังไงนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะอาจารย์ก็คือมีได้ใช่ไหมคะ
อืมอืม อืม อืม ใช่ใช่ ใช่ ครับคือถ้าไม่แน่ใจลองลดดูหรือเลิก แล้วลองดูมันหายไหม
อืม
ถ้าหายกินกลับไปเป็นอีกก็ใช่ครับ
ค่ะ แสดงว่าไม่ค่อยถูกกับไม่ถูกมันแล้วแต่ร่างกายคนใช่ไหมคะอาจารย์
มันเกี่ยวข้อง ฮะ ใช่แต่ละคนก็จะไม่เหมือนกันใช่ครับ
ไม่เหมือนกันงั้น ก็ต้องดูจริงๆพวกนี้ปรึกษาคุณหมอ
ใช่ฮะดี
ดีที่สุดนะคะถ้าจะรับประทานเพราะว่าถือว่าเป็นหนึ่งในกระบวนการ
ครับ
ที่เกี่ยวกับการแพทย์เพราะว่า
ใช่
ใช้รักษาผู้ป่วยด้วย
เป็นการรักษาได้ครับ
งั้นแสดงว่ามันต้องมีกระบวนการอะไรที่เกี่ยวกับเคมีในร่างกายที่มีความส่งผลกับร่างกายได้ค่อนข้างสูงเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเป็นไปได้ เพื่อความสบายใจค่ะถ้าอยากจะทาน
อืม
Keto Diet อะไรอย่างเงี้ยก็ปรึกษาคุณหมอดีที่สุดนะคะ
โดยเฉพาะถ้ามีโรคประจำตัว
ถ้ามีโรคประจำตัว
โรคไตโรคตับโรคตับอ่อนอะไรพวกนี้เนี่ยหรือเบาหวานพวกนี้หญิงตั้งครรภ์ให้นมบุตรพวกนี้ควรจะต้องแจ้งคุณหมอเลยนะครับ
ค่ะ ค่ะ แจ้งคุณหมอเลยนะคะ
อย่างนั้นนะครับให้ทราบ
อันนั้นข้อที่ต้องระวังแล้ว
ครับ
ข้อดีเหรอคะอาจารย์นอกจากจะลดน้ำหนักแล้วยังมีข้อดีอื่นๆต่อสุขภาพเพิ่มขึ้นไหมคะอาจารย์
ก็มีเรื่องน้ำตาลในเลือดที่ลดลง
ตอนช่วงนั้น
มีบางการศึกษาก็เรื่องไขมัน
ค่ะ
นะถ้า อันนี้จัดอยู่ในกลุ่มอาหารที่เรียกว่า low carb หมายว่าเรากินคาร์โบไฮเดรตค่าแป้งน้ำตาลลดลง
ค่ะ ค่ะ
นะอาหาร low carb เนี่ยเมื่อเราจะไปเพิ่มเป็นไขมันหรือโปรตีนเนี่ยระยะยาวเนี่ยตัว HDL ไขมันที่ดีเนี่ยมันจะสูงกว่า
อ๋อ
อันนี้คือข้อดีอันหนึ่ง
ค่ะ
ที่คนไหนที่อยากจะเพิ่มไขมันดี HDL
ค่ะ
ตัวนี้ก็เป็นทางเลือกอีกทางหนึ่งแต่มันทำไม่ได้นาน
อ๋อ ค่ะ
เพราะส่วนใหญ่ เทียบกับอาหารอย่างอื่นนะครับใครกินครบปีได้เก่งมากเลย เพราะฉะนั้นส่วนใหญ่ก็กินก็ไม่กี่เดือนแล้วก็ต้องเปลี่ยนกลับมา
ค่ะ อืม
อย่างเงี้ยเป็นต้นเพราะนั้นถึงกินกินหยุดหยุดเขายังโอเคเขาก็เป็นลักษณะอย่างนี้ ตรงนี้ก็เป็นเรื่องไขมันที่มันอาจจะมีส่วนแต่ระยะยาวเรื่องมะเร็งเรื่องโรคหัวใจหลอดเลือดเนี่ยข้อมูลยังไม่ออกมาที่ชัดเจน
ค่ะ ค่ะ อื ม
เรายังบอกไม่ได้ชัดว่ามันเป็นยังไงครับ
ค่ะ อืมแต่ว่าเท่าที่ดูตารางที่อาจารย์มาให้ดูเมื่อสักครู่เนี้ยค่ะก็น่าสนใจตรงหนึ่งที่จริงๆแล้วก็คือศึกษามาหลายวิธีการ การที่ทำอะไรที่เหมือนร่างกายมันเปลี่ยนไปโดยแบบเนี้ยแล้วอยู่ดีๆก็กลับมาคืนมันมักจะโยโย่นะอาจารย์
อืม อืมอืมใช่
ใช่ไหมคะในทุกอันเพราะฉะนั้นจูก็เลยเข้าใจเลยว่าไอ้เฟสเขียวๆเนี่ยที่เขาต้องมีค่อยๆค่อยๆเนี่ยคือมันต้องปรับให้ร่างกายเนี่ยค่อยๆปรับตัวไม่งั้นถ้าคุณหยุดเลยอันนี้ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่จะเตือนเหมือนกันกินคีโตโอ้ไม่ไหวฉันน้ำหนักลงแล้ว10กิโลเย่แล้วก็วันรุ่งขึ้นก็
ใช่ สี่ห้าหกเจ็ดเนี่ยมันต้องมีค่อยๆใช่ เดี๋ยวต้องขึ้นไปอีก ขึ้น
ฉลองพิซซ่า <laughs> บุฟเฟ่พิซซ่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็
นะ
มันก็จะกลับมาโยโย่เลย
ค่อยๆปรับ ใช่
เด้งขึ้นไปเยอะกว่าเดิมอีกนะคะเลยทำให้แบบประสบความไม่สำเร็จได้แต่ว่าจริงๆแล้วมันคือต้องค่อยๆลดไม่ว่าจะเป็นกระบวนการอะไรก็ตามอันนี้เป็นอันแรกก็คือเรื่องของ
ใช่
keto diet อาจารย์มาอธิบายให้เราได้เข้าใจได้รู้ถึงที่มาแล้วก็กระบวนการในร่างกายรวมถึงข้อดีแล้วก็ข้อเสียด้วยแต่ยังมีหมวดอาหารอีกหลายๆอย่างที่อาจารย์อยากจะมาแนะนำเดี๋ยวเราจะมาคุยกันต่อในตอนหน้าค่ะอาจารย์ค่ะวันนี้ขอบพระคุณอาจารย์มากๆเลยค่ะ
ครับ ใช่ครับ ยินดีครับสวัสดีครับ
ค่ะ อันนี้ก็คือสาระความรู้ที่นำมาฝากค่ะเป็นประโยชน์มากๆเลยนะคะที่คิดว่าหลายๆคนเนี่ยที่กำลังสนใจเรื่องของการดูแลสุขภาพเนี่ยสามารถนำไปปรับใช้และนำเป็นข้อมูลที่จะสามารถที่จะนำไปแนะนำผู้อื่นและคนในครอบครัวได้นะคะแต่อย่างที่บอกคือยังมีอีกหลายกลุ่มอาหารนะคะวิธีการกินที่ดีต่อสุขภาพเช่นเดียวกันค่ะเดี๋ยวมาติดตามกันต่อในตอนหน้านะคะวันนี้หมดเวลาแล้วค่ะคุณผู้ชมสามารถติดตามรายการได้เป็นประจำทุกวันเสาร์แล้วก็วันอาทิตย์เวลาเดิมนะคะนอกจากนั้นก็ยังสามารถติดตามได้ทางช่องทางโซเชียลค่ะไม่ว่าจะเป็น True ID Facebook นะคะทาง IG นะคะ Instagram แล้วก็ YouTube Channel TNN2 True Vision 784 ค่ะวันนี้จุจิ้มและคุณหมอลาไปก่อนแล้วนะคะพบกันใหม่ตอนหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ